สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมาพร้อมกับสาระดีๆ ประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจในโลกโซเชียลกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของนักร้องสาวลำไยไหทองคำแต่อย่างใดนะครับ แต่ทางเราจะนำเสนอเกี่ยวกับผลไม้ที่ทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือลำไยนั่นเองครับ โดยต้นกำเนิดของลำไยนั้น เชื่อกันว่าอยู่ในเทือกเขาระหว่างประเทศเมียนมาและจีนตอนใต้ โดยมีการปลูกกันมานานหลายพันปี ในมณฑลฟุกเกียน มณฑลกวางตุ้ง และมณฑลกวางสีของประเทศจีนกันนะครับ คำว่าลำไย สันนิษฐานว่ามาจากภาษาจีนคำว่าหลงเหยียด ซึ่งแปลว่าในตามังกร โดยปัจจุบันลำไยได้แพร่กระจายไปยังหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย โดยเฉพาะปลูกเยอะสุดในภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ และปัจจุบันได้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับลำไยมีประวัติความเป็นมาในประเทศไทยที่น่าสนใจดังนี้นะครับ เดิมทีเริ่มเข้ามาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยกลุ่มชาวจีนได้นำลำไยพันธุ์ดีจำนวน 5 ต้น มาถวายแด่เจ้าดารารัศมี พระชายาในรัชกาลที่ 5 จากนั้นได้นำกลับไปปลูกที่กรุงเทพและเชียงใหม่ โดยเจ้าดารารัศมีส่งมอบให้เจ้าน้อยคำตันณเชียงใหม่ เพื่อปลูกที่บ้านน้ำโท้งจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการเพาะปลูกลำไยนั้นได้แพร่กระจายและกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนในปัจจุบันนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับทางแอดจะนำเกร็ดความรู้เกี่ยวกับลำไยในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของประเทศไทย ว่ามีพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด 33,744 ไร่ และมีผลผลิตทั้งหมด 21,369 ตัน โดยจังหวัดที่มีผลผลิตมากที่สุดคือจังหวัดเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพื้นที่เพาะปลูกลำไยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานที่มีชื่อเสียงนั้นมีที่ใดบ้างนะครับ 1. ลำไยอำเภอภูเรือจังหวัดเลย 2. ลำไยบ้านหนองบัวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา 3. ลำไยไทยโป้ยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธร 4. ลำไยสายน้ำผึ้งตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคาย 5. ลำไยบ้านหนองเดิดตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม และ 6. ลำไยตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งอันนี้ทางแอดก็ได้รวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้แก่ทุกท่านนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอีสานอินไซต์ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ